สวัสดีครับ ช่อง Gk ฟาร์มนกกระทานะครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายคอนเทนต์ เครื่องสี่จังหวะนะครับ เครื่องแท้กับเครื่องเทียมนะครับ จะมาตัดแข่งกันนะครับ ว่าเครื่องแท้กับเครื่องเทียม ตัวไหนจะตัดเร็วกว่ากันฮะคอนเทนต์ของเราวันนี้ครับผม เครื่องเราทั้งหมดมีหกเครื่องครับแต่วันนี้เราเอามาสี่เครื่องครับผม อันนี้เป็นเครื่องสองจังหวะ ของไวเดนนะครับ สองจังหวะ อันนี้เครื่องสี่จังหวะนะครับ ตัวนี้เครื่อง เครื่องเทียมนะครับ Honda เทียมนะครับผม สองสองเครื่องนี้ Honda แท้นะครับ นี่นะครับ Honda แท้นะ ตัวนี้ก็ Honda แท้นะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ทั้งสองเครื่องนะครับผม แต่วันนี้เราจะ มาเอาเครื่องนี้นะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ มาแข่งกับเครื่องเทียมตัวนี้นะฮะ Honda เทียมตัวนี้ อ่ามาดูใบพัดนะครับ ใบพัดเท่ากันนะครับ ใบพัดตัวนี้น่าจะประมาณแปดนิ้วครับ แล้วก็ตัวนี้ครับใบพัดเท่ากันนะครับแปดนิ้วเท่ากันครับผม ใบพัดแปดนิ้วเท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับกับตัวนี้อ่า Honda ตัวนี้เทียมนะครับตัวนี้แท้ครับผม อ่าเราจะมาตัดแข่งกันดูนะครับ ว่าตัวไหนจะ เร็วแรงกว่ากันนะครับ เติมน้ำมันนะครับผม เข้าไปเลยเต็มถังครับอ้าวเครื่องนี้ครับผม นี่เครื่องเทียมครับ
เป็นถังเหมือนกันครับ
เต็มถังเรียบร้อยครับผม อ่าเครื่องเทียม ตัดโดย เสียเกอร์นะครับสี่จังหวะนะครับ เครื่องแท้ Honda ครับตัดโดยเสียปั้นนะครับ อ่า อ่าเจ็ดเครื่องนะครับ ติดทั้งสองเครื่องแล้วนะครับ อ้าวพร้อมลงนะครับผม ครับอ้าวเดี๋ยวรอลงชมนะครับไปเลย ไปครับแข่งกันแล้วครับ สี่จังหวะแท้โดยเสียปั้นนะครับ สี่จังหวะเทียม ของเสียเกอร์ครับผมไปครับใบพัดเท่ากันครับผม หน้าฉากเท่ากันครับ อ่าไปดูหน้าฉากกันครับ นะครับหน้าฉากตัดเท่ากันนะครับผม ไปดูความเร็วนะครับดูความเร็ว ดูความเร็วของ Honda แท้และ Honda เทียมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คนตัดด้วยนะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่เครื่องอย่างเดียวนะครับผม ขึ้นอยู่กับคนตัดด้วยครับคนตัดเร็วคนตัดช้านะครับผม อ่า ไปแล้วครับ เสียปั้นนำไปแล้วครับ Honda แท้ ดูนะครับการตัด เสมอผิวน้ำเลยนะครับ เสมอผิวน้ำเลยครับผม นะครับ ตัดยอดข้าวสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับตัดเพื่ออะไร ตัดเพื่อให้หญ้ามันตายนะครับ แล้วก็ให้ข้าวมันขึ้นเร็วกว่าหญ้านะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ครับไปแล้วเสียปั้นนำไปแล้วครับผม เสียเกื้อตามนะครับ ดูการตัดเสียปั้นจะทำเร็วกว่านะครับผม นี้เครื่องเทียม ไปแล้วครับ ตามไปเสียปั้นนำห่างแล้วนะครับ นำห่างแล้ว อันนี้น้ำน้ำก็ไม่ลึกนะครับ ครึ่งแข้งนะครับ น้ำครึ่งนะแข้งครับผม น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ไปแล้วครับ เสียปั้นจะชนะแล้วครับผม มาแล้ว Honda แท้นำมาแล้วครับ มาครับผม อ้าวเสียปั้นชนะแล้วนะครับ Honda แท้โอ้มีภาพสโลว์ด้วยครับ โอ้จบแล้วครับเสียปั้น เสียเกอร์กำลังตามมาครับ เดี๋ยวตอนขากลับนะครับ จะให้เสียปั้นขับ ขับเครื่องเครื่องเทียมนะครับจะให้เสียเสียเกอร์มาขับเครื่องแท้นะครับ ดูซิว่า เครื่องเครื่องไหนจะแรงเครื่องไหนจะเร็วนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนตัดด้วยครับผม จะเร็วจะแรงก็ขึ้นอยู่ที่คนตัดด้วย ผมให้ดู สมรรถนะเครื่องนะครับ ว่าเครื่องแท้เครื่องเทียมนะ มาแล้วครับอ่าหมดครับผม อ่าไปไปรอชมตอนขากลับนะครับ เปลี่ยนเครื่องกันนะครับผม เปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับ ให้เสียเกอร์นะครับ ใช้ของแท้นะครับ เครื่องแท้นะครับ ให้เสียปั้นนะครับ ตัดเครื่องเทียมนะครับ ดูซิว่าจะเป็นกับคนหรือเป็นกับเครื่องนะครับ ว่าใครจะตัดเร็วกว่ากันนะครับผมเครื่องแท้กับเครื่องเทียมนะครับ ใบเท่ากันครับผมแปดนิ้วเท่ากัน ครับความเร็วขึ้นอยู่ที่คนด้วยครับสมรรถนะเครื่องนะครับ อ่า ติดเรียบร้อยครับผม ไปแล้วนะครับผม ไปแล้วไปครับผม เสียเกอร์เครื่องแท้นะครับเสียปั้นเครื่องเทียมครับผม ไปแล้วครับ ล่องเท่ากันนะครับผม ดูครับรอบนี้เสียเกอร์นำนะครับ อันนี้ไม่ได้จัดฉากนะครับผม ไม่มีการจัดฉากนะครับ ถ่ายสดนะครับ ตามความเร็วของเครื่องเลยนะครับผม แล้วก็สมรรถนะของคนด้วยสมรรถนะของเครื่องด้วยครับ ไปแล้วครับ อันนี้เสียปั้นเครื่องเทียมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าเครื่องไหนดีไม่ดีนะครับท่านผู้ชมดูเอาเองนะครับผม อ่าเรามาถ่ายให้ชมกันนะครับเครื่องแท้เครื่องเทียมครับ ดูครับความเร็วต่างกันนะครับ ดูดูเสียเกอร์นำไปแล้วครับ โอ้ทิ้ง ทิ้งห่างเกือบสามเมตรสี่เมตรเลยนะฮะ ดูนะครับ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับของเสียเกอร์ ไปแล้วนะครับทิ้งห่างเลยนะ ไปแล้วครับจะสุดหน้าแล้วครับผม ดูนะ ทิ้งห่างเลยนะครับ ครับจะหมดแล้วนะครับของเสียเกอร์ครับผม อ่า อ่าเครื่องแท้ชนะไปแล้วครับผม เครื่องแท้ชนะไปแล้วดูเครื่องเทียมนะฮะ โอ้ดูเครื่องเทียมนะครับ ห่างกันเป็นนาทีเลยนะ ดูนะครับจะห่างกันกี่นาทีนะฮะ เครื่องแท้เข้าเส้นเส้นชัยมาแล้วครับ ท่านผู้ชมตัดสินกันเอาเองนะครับ เครื่องเทียมกับเครื่องแท้ จบไปแล้วครับผม เครื่องแท้ชนะทั้งสองรอบนะครับ โอเค เหนื่อยจนหอบเลยนะครับไม่ได้จัดฉากเลยนะ เร่งสุดฝีมือเลยนะครับ เป็นไงครับทีมงานเร่งสุดฝีมือยัง เต็มที่เสียปั้นบอก เต็มที่แล้วครับ เสียเกอร์ว่าไงเต็มที่เหมือนกัน
เต็มที่เลยครับ
รอบแรกรอบแรกนะครับรอบแรก เสียเกอร์ขับสี่จังหวะเทียมนะครับ เสียปั้นขับสี่จังหวะแท้รอบที่สองเสียเกอร์ขับแท้นะครับ เสียปั้นขับเทียมครับผม จบไปแล้วครับวิดีโอ อ่าใครชอบก็ขอ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เราจะมาทำวิดีโอให้ชมตลอดนะครับผม นะครับ อ่า ที่เราไม่ได้ใส่ safety นะครับคือแว่นตาเวลา เราตัดนะครับมันจะมีเหงื่อไหลลงมานะครับ โดนใบพัดโดนน้ำโดนอะไรมันก็ตีน้ำขึ้นมาไปมาหาแว่นตานะครับ
มันตัดยากครับ
มันตัดยากนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวจะบอกว่าทีมงานไม่ใส่ safety นะครับ safety ขามีครับผม
safety ขามีครับ
safety ขามีรองเท้าบูทนะครับ
เสื้อลืมมามาครับ
เพียงใบข้าวครับไม่มีเศษหินไม่มีเศษไม้นะครับ ครับไม่ไม่อันตรายนะครับผม
อันตรายครับปลอดภัยครับ
นะครับ ฝาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Gk ฟาร์มนกกระทาด้วยนะครับอ่าผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับสวัสดีครับ